มองนางมองดูต้นกระโดน ยืนอยู่ใต้พรข้างเที่ยงนานน้อย สิ้นเมษาฝนตกมาปลอยปลอยเสียงเขียดจานาน้อยร้องออดอ้อยย้อนอีออ พรายเขาเลคู่กันกันนา ยืนมึงแล หาเมฆลอยแก้ม หอม เจ้าจากพี่ไกลห่างพงไพลพันน้อมน้องลืมแจงเอียนกับพระเก่ามาบวบหอมอยู่หน้าดอน ไปไต่เกีย ด้วยกันเมื่อขึ้นเดือนมืดโอ้ไม่ยอดยาเจิดหวานจับใจบ่มีท้ายถอน ไล่คู่เกียรติน้อยลาดไปถูกแก้มงามงอนพี่ยังถูกเจ้าคอนสุดสะอ่อนจริงๆแก้วตา เอ็นลางยิงบนต้นกระโดน อยากต้นพรให้ตายซ้ำซา อยู่ทำไมอยู่ให้อายเกียรตินะเกิดมาด้วยวาสนารักครั้งเดียวก็ช้ำชอกใจ
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับเด้ อย่างสร้างกำลังใจพอค้าแม่ค้าเนาะครับเนาะ
ไปจับเขีย ด้วยกันเมื่อคืนเดือนมืดโอ้ยไม่ยอดยาเจิดหวานจับใจบ่มีท้ายถอน ไล่คู่เกียดน้อยลาดไปถูกแก้มงามงอนพี่ยังถูกเจ้าคอนสุดสะอ่อนจริงๆแก้วตา เอ็นลางเพียงบนต้นกระโดน อยากต้นพรให้ตายซ้ำซา อยู่ทำไมอยู่ให้อายเกียรตินะเกิดมาด้วยวาสนารักครั้งเดียวก็ช้ำชอกใจ